แต่หลักๆคือไทย
เรียกไหม
ไม่ปิดคอมเด้อ
ครับแต่ก็ยังใช้ชื่อวง MTV อยู่แอมไพร์จะได้
มันจะบังพี่เก๋นะ
ใช่ครับคอนเสิร์ตกับซิงเกิลครับ
ของวงสี่คน
ใช่ครับ
แล้วเราวงเพลง
ครับเป็นในชื่อวงนะครับว่าชื่อวงวงการบันเทิงชื่อวงการบันเทิง
วงการบันเทิงโอเคครับได้ครับ
ใช่ครับ มีซิงเกิลจะปล่อยช่วงต้นเดือนหน้าครับแล้วก็ MV ปล่อยกลางเดือนหน้า ยังไม่ปล่อยเลยมีปล่อยแค่ท่อนฮุกให้ฟังใน truemusic.com ครับ ปล่อยฮุกไปก่อน
เดี๋ยวเราจะเล่นให้ฟัง
อ๋อสลับกันสีกางเกงมันจะแสบส้มไปเลย อาจจะสลับที่เพราะว่าชื่อของเปอร์เขาขึ้นไปแล้ว
บอกแล้ว
โอ้นานมากเจอพี่นิกนานมากแต่ ถ้าเจอพี่นิกกี้ตอนนั้นเจอที่สยาม ตอนนั้นมีซานิไปด้วย
พี่ยงอ่ะ เอายงอ่ะ
อยู่กับแมว
อยู่กับใครนะ
อยู่กับแมว
ทำอะไรวะ
เลี้ยงแมวอยู่
มีแม็กมากับซีรอบหนึ่งนี่ใช่ไหมครับ
อยู่กับจาน เออ เสียนิสัย
ก็โปรโมทซิงเกิลครับ ใช่ มา แอร์ด้วยหรือเปล่า แอร์มาสามคนมา สักอย่าง
แต่ว่าอันนี้คืออัลบั้มที่ออกมาจากบ้านใช่ไหม
เริ่มสับสน
ใช่ครับ
ใช่ตอนนั้นเจอเป็นโอ้เกือบ10คนมั้งที่มาที่เจอ
ใช่ ว่างเลย
จบข่าว